เชือดนิ่มแต่เจ็บจี๊ดพินิจนะครับ นิพิฏฐ์นะครับตอบกับเด็ดพี่พายัพตำหนิชวนหลีกภัยก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้นะครับก็คุณชวนนะครับออกมาพูดถึงเรื่องทักษิณนะครับก็มีองครักษ์พิทักษ์ทักษิณเนี่ยนะครับออกมาโดยเฉพาะเด็ดพี่นะครับรีบออกมาเห่าทันทีแน่นอนครับว่าเมื่อออกมานะครับก็มีการสวนกลับกันไปสวนกลับกันมาล่าสุดนะครับคุณนิพิฏฐ์นะครับก็ได้มีการตอบกลับเด็ดพี่แล้วก็พายัพเนี่ยแบบเชือดนิ่มๆแต่เจ็บจี๊ดจริงๆนะครับหนึ่งมกราคมสองห้าแปดนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติโพสต์เฟซบุ๊กว่าสันดานเดียวกันคบกันได้นะครับผมอ่านข่าวนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และนายพายัพปั้นเกตออกมาวิจารณ์ท่านชวนหลีกภัยและชื่นชมทักษิณชินวัตรนักโทษคดีทุจริตต่อบ้านเมืองผมไม่ให้ราคาบุคคลสองคนนี้และผมไม่แปลกใจที่